ของพี่น้องประชาชน และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล ซึ่งเป็นผลมาจากความมุ่งมั่น ซื่อสัตย์สุจริต อุทิศตนของบุคลากรสำนักงานปปง.ทั้งในอดีตและปัจจุบันที่เป็นกำลังสำ
ทางกฎหมาย ท่านกรรมการธุรกรรมนะครับ ท่านอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษนะครับซึ่งวันนี้ท่านกรุณาให้เกียรติมาด้วยตนเอง ท่านกรรมการปปง.ผู้ทรงคุณวุฒิ คณะอนุกรรมการปปง.นะครับท่าน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกวัชรพงศ์สุขท่านเยี่ยม ใน อิสราเอลนะครับและญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ยังมีตัวแทนจาก UN UNODC นะครับแล้วก็ FBI นะครับและผู้แทนส่วนราชการ พบว่ามีบัญชีถึงเกือบล้านบัญชีนะครับที่เป็นบัญชีม้าที่เข้าสู่กระบวนการในทำความผิดต่างๆมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาสู่กระบวนการดำเนินการตามกฎหมาย ให้ศาลเป็นผู้ตัดสินนะครับว่า คือสิ่งที่ดำเนินการไปแล้ววันนี้ท่านกรรมการธุรกรรมท่านกรรมการปปง.และหลายภาคส่วน ทราบดีครับนี่เป็นส่วนที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ ในส่วนที่สองครับเป็นส่วนที่เยียวยาผู้รับ
ริมทรัพย์ที่ศาลมีคำสั่งให้ตกเป็นของแผ่นดินรวมถึงและการแพร่ขยายอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงครับ เสื้อไฟของอาคารจากภัยธรรมชาติและความเหมาะสมครับปปง.ในการติดตามสืบทรัพย์สินและอันนำไปสู่การดำเนินการยึดหรือทำให้ประชาชนสามารถ